สวัสดีครับเพื่อนๆ ดูพระกับบูนสามวาวันนี้นะครับ ก็พาท่านมาชมวัตถุมงคลของหลวงปู่ทวด นะครับ วัดช้างให้ แต่ว่าสร้างโดย สำนักสงฆ์ไร่เนินนะครับ หัวหินประจวบเมื่อปี 38 นะครับ ก็ถือว่าเป็นพระหลวงปู่ทวดที่พระอาจารย์นองวัดทรายขาวเนี่ยเมตตาปลุกเสกให้นะครับ เพื่อหารายได้เนี่ยบูรณะ สำนักสงฆ์ไร่เนินนะครับ หัวหินประจวบคีรีขันธ์ ก็ขอเท้าความสักนิดหนึ่งว่าสำนักสงฆ์ไร่เนินเนี่ยก็ได้ ก่อตั้งมาตั้งแต่ปี 2490 นะครับ โดยมีญาติโยมเนี่ยในเจ้าของที่ดินในบริเวณนั้นเนี่ย ได้ถวายเพื่อที่จะสร้างวัดในโอกาสต่อไปเนี่ยเป็นพื้นที่ถึง 29 ไร่เศษนะครับ ก็แรกๆก็มีพระ ธุดงค์นะครับเข้ามาจำพรรษาอยู่เนืองๆนะครับ ก็เรียกว่าสำนักสงฆ์เขาเทพนิมิตร ต่อมาก็ มีพระสงฆ์ หลายปีนะครับ ก็มีพระสงฆ์มาจำพรรษาแล้วก็ธุดงค์ต่อไป แล้วก็มีจนกระทั่งเนี่ยปัจจุบันเนี่ยนะครับ ก็ เมื่อปีไม่ใช่ปัจจุบันครับ เมื่อปี 33 เนี่ยก็ มีการว่างเว้นจากพระที่ไม่พระสงฆ์ก็ไม่ได้เข้ามาจำพรรษาอยู่ที่สำนักสงฆ์แห่งนี้เป็นเวลา ตั้งแต่ปี 33 นะครับ แล้วก็ในระยะหนึ่งเนี่ยทางญาติโยมที่ถวาย ที่ดินสร้างสำนักสงฆ์เนี่ยแล้วก็ญาติโยม ในบริเวณใกล้เคียงเนี่ยก็ได้ร่วมประชุมกันและมีดำริว่าควร จะขอ อนุญาตหลวงพ่อยิดเนี่ยมาเป็นองค์หลวงพ่อยิด ที่ หลวงพ่อยิดวัดอะไร <laughs> จำไม่ได้นะ หลวงพ่อยิดที่อยู่แถวแถวนั้นเนี่ยนะครับ หลวงพ่อยิดวัดอะไรนะครับ ที่โด่งดังนะหลวงพ่อยิดในช่วงนั้นเนี่ยโด่งดังมากนะครับ ก็มาช่วยอุปถัมภ์ส่งพระ นะครับมาเป็นพี่เลี้ยง ให้กับสงฆ์ที่สำนักสงฆ์แห่งนี้นะครับ และเพื่อที่จะมา บูรณะปรับปรุงนะครับ ให้สำนักสงฆ์แห่งนี้ยั่งยืนต่อไป แต่เนื่องจากสำนักสงฆ์แห่งนี้เนี่ย ก็ อยู่ ในหมู่บ้านวังโบสถ์นะครับ แต่ใกล้กับหมู่บ้านไร่เนิน แต่ชาวบ้านเนี่ยก็ชอบเรียกว่า สำนักสงฆ์ไร่เนินนะครับ แม้ว่าจะอยู่หมู่บ้านวังโบสถ์ก็ตาม แต่ตอนหลังเนี่ยก็ได้มีการบูรณะเรื่อยมานะครับ จน พระที่หลวงพ่อยิดเนี่ยส่งไป อ๋อหลวงพ่อยิดจำได้เลยครับวัดหนองจอก แต่อยู่ย่านนี้นะครับอยู่ประจวบหรืออยู่เพชรบุรีเนี่ยนะครับก็ประมาณนี้ผมก็จำไม่ได้แล้ว ก็หลวงพ่อยิดวัดหนองจอกเนี่ยนะครับก็ส่งพระมาช่วย แล้วก็พระที่มาช่วยเนี่ยต่อมาก็ลาสิกขาบทแต่ว่าก็ยัง สนับสนุน นะครับการสร้างวัดอย่างต่อเนื่อง จนกระทั่งปัจจุบันเนี่ยได้รับ จัดตั้งเป็นวัดนะครับก็ชื่อว่าวัดวังโบสถ์ วงเล็บไร่เนินเพราะชาวบ้านชอบเรียกว่าไร่เนินนะครับ ก็ได้มีการสร้างวัตถุมงคลเนี่ยเพื่อหารายได้บูรณะสำนักสงฆ์และก็วัดนะครับเรื่อยมาตั้งแต่ปี38นะครับก็มีเช่นหลวงปู่ทวดชุดนี้นะครับ หลวงปู่ทวดชุดนี้ ก็คือได้ถือกำเนิดมาในช่วงนี้นะครับ ข้อมูลนี้ก็ได้จากกล่องเนี่ยนะครับ <laughs> กล่องนี้แล้วก็ได้ค้นหาใน Google นะครับว่ามีความเป็นมาเป็นไปอย่างไรเพราะถือว่าเป็นพระหลวงปู่ทวดที่อาจารย์นองปลุกเสกแล้วก็เป็นของแท้ แม้ว่าจะเป็นสำนักสงฆ์ อาจจะไม่ค่อยมีใครรู้จักเท่าไหร่นะครับแต่ก็ถือว่าเป็นพระหลวงปู่ทวดที่อาจารย์นองปลุกเสกนะครับตามกล่องนี้ก็บอกไว้ชัดเจนเลยกล่องนี้ก็เก่านะครับ ประมาณปี 3738 ก็บอกว่าหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด หลวงพ่อนองวัดทรายขาวเนี่ยอธิษฐานจิต ให้กับสำนักสงฆ์ไร่เนินหัวหินประจวบคีรีขันธ์นะครับก็ถือว่าเป็น พระหลวงปู่ทวดของอาจารย์นองของพระอาจารย์นองได้นะครับ ใครที่ไม่มีรุ่นแพงๆก็สะสมรุ่นนี้ได้นะครับ รุ่นนี้ก็เรียกว่าราคาหลักร้อยเท่านั้นเองนะครับ ก็ถือว่า เป็นมีความศักดิ์สิทธิ์นะครับในเมื่อกรรมวิธีผงต่างๆเนี่ยอาจารย์นองก็ ปลุกเสกนะครับผงก็ใช้ มีผงว่านต่างๆมากมายนะครับแล้วก็มีการปั๊มเนี่ยนะครับปั๊มแบบนี้ หลังก็โรยแร่มีทั้งสีขาวและสีดำนะครับเนื้อว่าน ก็ให้เพื่อนๆได้ทราบว่ามี หลวงปู่ทวดอาจารย์นองอีกวัดหนึ่งนะครับแม้ว่าเป็นวัดที่มาขอสร้างที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ก็ตาม เรียกว่าก็สามารถที่จะ บูชาขึ้นคอได้และรูปลักษณะก็สวยงามนะครับ ใครชอบสีดำ ก็บูชาสีดำใครชอบสีขาวก็ได้นะครับแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะชอบสีดำมากกว่า สีขาวเนี่ยส่องแล้วสะท้อนไฟน่าดู <laughs> นะครับก็เลยขอ เน้นสีดำเป็นหลักแล้วกัน ทั้งหมดเนี่ยนะครับก็จะมีการปั๊ม โรยแร่นะครับเนี่ยโรยแร่ แล้วก็ปั๊มยันแดงทุกองค์นะครับแต่ว่าสีดำเนี่ยเราอาจจะมองไม่ค่อยชัดใช่ไหมฮะ โอ้ย สี ขาวเนี่ยจะเห็นยันหมึกชัดเจน สีดำเนี่ยอาจจะมองไม่ค่อยชัดนะครับเนี่ย แต่ก็ยังเห็นนะครับว่ามีรอยปั๊มยันหมึกสีแดง ก็ให้เพื่อนๆได้รู้จักไว้นะครับทราบไว้ว่าเดี๋ยวเกิดที่บ้านมี อยู่เนี่ยก็จะได้นำมาเทียบเคียงดูว่าอันเนี้ยใช่ไหมของ อาจารย์นองใช่ไหมบางทีเนี่ยถ้าเราไป แกะออกจากกล่องแล้วเนี่ยนะครับก็คงไม่ทราบหรอกว่าพระหลวงปู่ทวด ชุดเนี้ยเป็นของ ใครสร้างใครเสกนะครับก็เลยอยากมาให้เพื่อนๆได้ รู้จักนะครับจะได้ไม่ ทอดทิ้ง วัตถุมงคลที่มี คุณค่าเหล่านี้ไปนะครับ ผมก็ ชอบนำเสนอนะครับของที่คนอาจจะมองเห็นไม่ทราบไม่รู้อะไรเงี้ยพระลึกลับ นะครับ ให้คนได้รู้จักจะได้ไม่ทิ้ง จะได้ไม่เอาไป วางเก็บไว้หรือว่าไม่ทราบก็จะไม่สนใจอะไรเงี้ยผมก็เสียดายนะครับ บางครั้งก็ถูกละเลย แม้จะเป็นพระหลวงปู่ทวดก็ตามแต่ว่าบางทีไม่รู้จักว่าของวัดอะไรเนี่ยก็ไม่อาจจะไม่นำมาบูชานะครับ ก็เลยมาแนะนำให้เพื่อนๆได้ทราบนะครับ ลองส่องสักนิดนึงก็ได้นะครับ เนี่ยเนื้อหน้าตาก็ละเอียดคมชัดดีนะครับ เนี่ย หน้าตาเขาเป็นอย่างนี้นะครับ มีรายละเอียดเส้นจีวรคมชัด ไม่ต้องส่องก็ได้นะครับเนี่ย ใช้ขยายด้วยกล้องจากมือถือนะครับ ก็มีความคมชัดสวยงามปั๊มได้ เรียบร้อยดีนะครับคมชัดดี ใครชอบสีขาวก็สีขาวได้นะครับ พระชุดนี้ก็ยังราคาไม่สูงแล้วก็ไม่น่าจะมีของ ปลอมหรือของเทียมเลียนแบบแต่อย่างใดนะครับเพราะว่า ของแท้ยังคนยังไม่ค่อยรู้จักเลยนะครับ แต่เนี่ยถ้าเจอนอกกล่องเนี่ยไม่ทราบแน่นอนว่าเป็นของวัดไหนหลวงพ่อไหนสร้างนะครับ ก็เลยให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับจะได้ทราบว่า ของพระอาจารย์นองนะครับพระชุดนี้ ผมก็เสียดายนะครับถ้าไป สมมุติว่าไปอยู่ในกองไปอยู่ในหิ้งพระอะไรเงี้ยท่านก็คงไม่ทราบเลยว่า พระนี้เป็นพระของใครปลุกเสก แล้วก็ที่ไหนสร้างนะครับ ก็เลยก็มาให้เพื่อนๆได้ชมข้างหลังก็มีการโรยแร่นะครับปั๊ม ยันหมึกสีแดงด้วยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ บ่งบอกถึงอัตลักษณ์ของพระชุดนี้ได้อย่างชัดเจนนะครับ ก็ให้เพื่อนๆได้ชม โดยสังเขปนะครับ ประมาณนี้ ท่านใดอยากจะขอแบ่งบูชาจากผมถ้าอาจจะชอบนะครับถ้าเกิดชอบขึ้นมาก็ขอแบ่งบูชาได้นะครับ ราคาก็ไม่แพงนะครับหลักร้อยต้นเท่านั้นเองนะครับยินดีแบ่งให้นะครับทุกองค์ วันนี้บุญสามวาก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับวันหน้าก็จะนำพระดีราคาไม่สูงนะครับมาแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักกันอีกต่อไปนะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ